เอาเอากระเป๋าเฮ้ยเอาเอาตัวไหนเอาตัวไหน
สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย
นี่ป่ะ ตัวนี้ป่ะ
เอฟ ซี ทุกๆท่าน
เอาตัวนี้ป่ะ
ยินดีต้อนรับกับสู่ช่องป้า จ่อยเด้
อืมมา
อ
เอาตัวไหนยุงหนึ่งเนี่ยยุงก็ห้องเบิ่งคอยถ่าย
ผ้าดินได้กระเป๋าแม่นะขาดได้ค่ะ
เอา
ป้าโทรศัพท์ ไปถิ่มนะลูกเด้อ
ฮะ
เจ้าจะไปใช้นะอย่าเอากระเป๋าแม่ไปถิ่มได้
พอมันนั่นบ่ได้
เอาอ้าวจะเอาไปให้มาว่ากระเป๋าแม่นะ ไม่แม่มาลงมา มา เออพายรถสาพายรถพายรถ อย่าเหยียบนะลูกโอ้ยเหยียบมาหัวใจแม่ได้เหยียบกระเป๋าแม่นะ เหยียบมาหัวใจแม่แล้วแล้วนี่นะ ใช้แม่เกิบนะใช้แม่เกิบนะ ขวดอะไรมาคามพี่น้องนะ นะไอที่เห็นยัง หืม เงี้ยดูหน่วยอะไรเห็นยัง
เฮ้ย น้องลูก
เขาจะไปไม่อีกอ่ะ
เอ้ยเขียวโอ้อีหลายเลยอันเขียววะ
ได้แป้งแคว
อืมนี่
พอพอชื่อให้ลูกมาแรงอ่ะ มาแรงชื่อให้ลูกด้วยเฮ้ย ของเด็กหน่อยนะ บอกพอชื่ออันแป้งแควให้ลูกแน่เหรอ
ยังหมูชุก ยังหมูชุกแนมคำ เฮ้ยลูก
บอกพ่อเอ้ เอาว่าไปกิน
เอา ใส่ถุงลูก
ดูไปฮะ
เกือบพอแล้ว เออ เกือบพออยู่ไหน เกือบพออยู่ที่ พออยู่ที่ อืมอืม
พี่อาต้องแบ่งเอาเรื่องในมะขามนะ
อืม
ขั่วบุชุกได้นี่นะคือขั่วไหม้ก้อนนี่นะ
อืม
บุชุกนะ
อืมอ่ามันบ่ชุกว่ะ ขวดไหม
เอาไปโดดเอาเลือกกินเอา ชุกดูนะ บุชุกดูบุชุก
อืมให้มาขามไปกินพี่น้องเลย สบายดีสบายดีก่อน ตาเปียกมันเนี่ยลูกชายกัน
สบายดีก่อน
หืม สบายดีดู สบายดีดู
เอาออกมาอย่างนี้ค่ะตัวเบียดแจกเป๊ะ
อืม เฮ็ดได้สบายดีอ่ะ หืม อีหล่าจะไปใช้
มันห่อนแล้วพอยกคือป้าแม่นฮะ
อีหล่าจะไปนะ หืม มันห่อนเลยลูก ไปใช้บ่ายม่วงครับวะ เอ๊ะทำห้องไงอ่ะ
อืม เอาไปเอาไปมึงงานดิ้งหอยอ่ะ
หืม เอาเตาแก๊สอันนี้ ทำมาล่มแล้วกินเยอะม่วงแอปเปิ้ล มาล่มเนาะ ทำล่มเพลงก็ไม่ได้กินเนาะ น้ำดอกไม้นั่นกำลังใหญ่ดิหมากเดียวที่หมากใหญ่
อืม
เออปีนี้มันจับหมากหนึ่งปีหน้ามันก็จับอีก หืม
เฮ้ยหมอกหอยอยู่น้ำดังอะไรอยู่
ว่ามันเขียวเนี่ยมันเขียว ขอนมันเขียวมันบ่แตกมันบ่เป็นหยัง เยี่ยมหุงบ่
อืมไก่เนี้ยกะ
หุงยัง มันยาวบ่
จัก
เกี้ยนวะเกี้ยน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  เฮ้ย ไปเลย กุ้งมะขามเปนี่มาไปปลูกอยู่นะ กินแซ่บเลย ฮะ ไหน เจียนไปแล้ว
นี่เดี๋ยวจะไปน้ำพอตัวว่ามื่อนี่นะ
ฮะ
บอ
ไปพอป่ะ ไปพอป่ะ ไปป่ะ
ไปน้ำพอกันบ่มื่อนี่อ่ะ
ไปป่ะนี่นะ หืม ไปป่ะน้ำพอ
<coughs> แต่เป่า
เออแม่
หืม
หืม
เนี่ย
หืม
รู้จักกัน รู้จักไหมทำอยากไป
อ่ะ ไปแม่เนาะบอก บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายเด้อเอาบายบายแม่ บายบาย
บ๊ายบายกัน
บายบายเฮ็ดได้บายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บกัน
ไปปะเด้อค่ะ
ไปรถ
ไปปะเด้อแม่ค่ะ
ฮะ
อืม ไปก่อนเด้อค่ะบอกลูกบอกแม่เด้อไปก่อนเด้อค่ะ
อืม
เอายังเอายัง ขึ้นรถป่ะ โอเครถ
พวกนี้
เออสินั่งหลังบ่ สินั่งหลัง หืม นั่งหลังบ่
มันนี่พอตัวไปอันอันห้องนอนนั่น
อืม
เขียเขียยาวยังไม่นุ่งเลย
อืม เฮ้ยเฮ้ยเอามันขึ้น อืมไป เน้นมานี่ เน้น พอไปเด้อ พอไปเด้อ
น้องมาไหม ที่ไปแฮะ ไปเที่ยวอะ ไปได้พอพาไปสองมือเลย จกเลยจกเลย พาบ่ได้ไปแม่ก็บ่ได้ไป
ทางบ่ได้ไปเลยลูก ไปไปมันมา
เฮ้ยได้มามามาเดี๋ยวเฮ้ยได้
มาม่า
อืมไปบ่
ไก่
เออไปใช้
ไก่
ไปเที่ยวอ่ะ
ไก่
เที่ยวใช่ลูก
เริ่ม เออ
กินรถเนาะ กินรถเนาะ
ไป
อ้าวพาบอกมาบอกท่านแล้วบัดนี้พอที่โดดแต่เห็นแล้วบัดนี้
ไป
มามาเขียวห้องแม่ห้องพานไหม
เอินพาดู เอินดู เอินดู
พ่อไปป้าเลยเขียว
ป้าได้ฮะ
นั่นแม่
มาดู ป้าเด้อฮะ ฮะ บ๊ายบาย ไปกับแม่เด้อ ไปกับแม่เด้อ บ๊ายบาย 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 จุ๊บก่อน เอาอยากไปจุ๊บก่อนเอา
จุ๊บพ่อกันจุ๊บพ่อกัน
หนวด
<laughs> จุ๊บแม่ยำอยากไปอ่ะ จุ๊บเพิ่นจะเอาแก้มตำเลยเพิ่นมาจุ๊บเพิ่นจะเอาแก้มตำเอา
<laughs>
<laughs>
อ่ะจุ๊บจุ๊บข้างนี้เอา
จุ๊บกัน อืมเพิ่นจะเอาแก้มตำเอา
ว่า
เพิ่นมาจุ๊บได้ เพิ่นเอาแก้มตำแม่ได้แม่ได้
<laughs> เออแม่ดูแม่ดู
อืม อยากไปวะหรอบ่ไปก็ย่ามึงให้พ่อให้ไปเฮ็ดเวียกก่อน
ฮะ ฮ้อนเลยลูก <laughs> เฮ้ย ฮ้อนเลย เฮ้ย
พ่อออกแม่กลมกอง
นมกองอ่ะแม่นม
แกะดอง
เอา
อืมหมังนาวใหญ่ มาจากงานแต่งเอ้ยชี เออถุงขยะนะไปที่แม่เนี่ยโจมขึ้นรถให้แน่ โจมขึ้นรถ
ไปเด้อ ไปเด้อ
มานี่ก็ดื่มก็ชวดแล้วบัด บ่ไปลูกบ่ไปทางนั้นน่ะ น่ะพ่อ
มันบ่อัดปากมัน
นั่งรถกัน มันมีแนวมัดได้ปะ ฮะ ไปห้องบัชนานะ เอออาไม่นะ มา
ไปเถอะเฮ้ย
มาขี่รถจ้ะ
เราจะไปใช้
ขี่รถจ้ะ
จะฟังเขาไม่ว่า
บ่บ่มี เบิ่งเบิ่งแม่สิไปหาแนวนะ เนี่ย บ่ได้ไปมื้อนี้ลูกบ่ไปมื้อนี้เมื่อยละ ไปมื้อชุเว้นละ
ไอ้หัวเปียกจะจอดอยู่นะฮะ
ฮ้อนเฮ้ย มานะแม่หมุนมาย่า พี่ลงมาพี่ใด
หลาน
ลงมารถบุรุษไปชิพื้นไปแล้วเอาเอาเอา
ไอ้หลานข่อยนึกว่าจะได้ไป
มาไป
มันแม่มันแม่ไปเข้าไปอยู่ที่แม่นะ มา
ลงมาใหม่ไป
ไปที่แต่มันก็อยู่เพื่อนเจ้าได้ฮะ เย็นเย็นเย็น
เย้
เย็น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 ขาแม่ครับ ออกไปก่อนออกไปก่อน สบายดี
โจมขึ้นแล้วนะ
ป่าลุงเนาะลูก
เบิ่งเหยียบไพ่ลูกไม่ใช่เกิดมา
ตกแล้วเหรอตกแล้วเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย ตืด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 
อ่ะ มันมองไปเลยชักเนี่ย ตืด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 ว่ะ ตืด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 
แล้วคนที่ได้ไปนะ บ่ไปลูกมื้อนี้นะเมื่อยได้ คืนนี้จนสลบเป็ด อย่าเฮ็ดมัน
เฮ็ดเลยเฮ็ด
ปุยไปไกลๆปุย ใช่ไหม
พ่อผมมองแล้วบอกคุยคุณ
ว่ากูทำมันสิจับ
ไอ้เปิ้ล
ไอ้เปิ้ลมันขอนใหญ่แล้วไอ้เปิ้ลเนาะ
จับอยู่นะ ใหญ่เติบอยู่จับอยู่อ่ะ
อ้าวพารถออกมาแล้วนะ
มาแม่
ขึ้นไปใช่ล่ะนะ
ไม่แล้วมันหนักตู้แท้
เออ
ถูกกำลังว่าอยากด้วย คิดในใจนะ
เอา อ่ะ เอาหาซิปเลยก็ได้อ่ะ
กูอยากแล้วแบบ พอแล้วก็ให้ดิ
เออ
แล้วมึงก็บอกกับตาไป
เอากระต่าไว้ใหญ่แน่มันจังคือหน่อยนะ <laughs> โอ
มึง้ไปไป ให้มี
ได้มิก ทุกคนชิท่าหรอกทุกคนชิท่า อย่านั่งกันก็ซื้อได้สามห่อพู บวบตัวมากมันนั่นก็ยังไม่ทันได้แกง
เอาเกิดไปเลยฮะ อ่าฮะเกือบตัวเห็นเห็นแล้วบัด เอาเดี๋ยวก่อน
เกือบสีเขียวได้ไหมคะ แล้วแต่เอากระตาหน่อยก็แล้วแต่เอาละ
ใส่แม่เกือบเนี้ย <laughs> ช่างเลยกูช่างจะเต้นนี่เลย บ่เต้นมั้ง มันก็กี่เด้อแท้บ่เต้น
เอาถุงยางแปะใช้พื้นมันเริ่มจังบ่รอด
อืม พอดีดีเลย พอดีกรอบเลย
มันอยากไอ้เฒ่าเอ้ยนะ มันอยากไอ้ฮ้อนเด้มันบ่
เออกินขึ้น
<laughs>
ไปแล้วไปแล้ว
ไงเกิดมันพอดีดีนะครับแล้ว
ไปพอไปแล้วลูก
ไปไปไปขับรถปลอดภัย
ถ้าเกิดแบบนี้นะมัน
อืม
ฮะ ปิ๊บยัง ไปพาที่ไปแล้วมั้ย
เอ้ยนายกิโลน้ำพ่อเด้อ
ไปที่
ไม่
บ่
รถพ่อไป
ไปต่างหากไอ้
ไปไป
เอาไหม
ไปแจมนะ อ่ะ
ไปไปว่าไม่ได้ไปไป ไปแบบว่าจะไป
โอ้ไม่ได้พูดไปไปบาดนี่บ่ ไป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 
ปิดนะปิดนะ
ได้ออกก่อนให้พี่นายมาออกก่อน
เห็นหรือแม่มือน่ะ อยากขึ้นแล้ว
บอกขึ้นกับย่าแล้วให้พ่อไปเฮ็ดเบียกก่อน
ปิด
อย่าลืมแก๊สเด้อเถ่าเอ้ยลืมเอาของให้เด้อ ส่งให้แล้ว บ๊ายบาย ป้าบัดนี้จ้ะฮ้อนเต็มที่แล้วบาน
แต่ว่าลุงหอดตัวไปถ่าย ปิ๊ก
ฮ้อนเต็มที่แล้ว
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก โอ้กระเป๋านะ ตากไว้มันแห้งลูกไม่ลืมหรอก
บอกพ่อบอกพ่อ ซื้อแป้งแขกให้ลูกเด้อเหี่ยว บอกอยู่ บอกไหม ซื้อแป้งแขกให้ลูกแน่ค่ะ
คือว่า
บาสิซื้อให้เธอลืมได้เมื่อคืนนี่นะ
ปิ๊ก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  ปิ๊ก ปิ๊กปิ๊กปิ๊กหนามห่อนผมเปียกประหยอดยังดำกว่าเก้าลานกู <laughs> เมียงลูกเมียงเมียง
ป้าเวลามันฮ้อนเนี่ยมันเดียวไปทางใดก็มืดมัวไปเบิดเนาะ
ใจวาดยังมืดดิ <laughs> เฮ้ย
ได้ได้ยังดอก
ยังไงได้ยังไปไปเอาไป
คือสีลมหง่อยลงในนั้นโน่นค่ะ
ไปเอายังไป ไปเอายังไปไปไปถ้าเอาอะไรถ้าเอาอะไร เอายัง เอายัง
ได้ได้ยัง
เอายัง ไปเอายัง เอายัง ไป
กินแล้วว่าเขากินแม่อาเขา
ไป เอาไปเจียว
เอออยากได้แปรงสีฟันแปรงสีฟันพอนะให้มันด้วย
อืม อืมทูไป ทูของขอบคุณ
ถูแขวผู้ใดไปสิถูข้างมาซะ
มาเพื่อ
ไปออกไปอยู่มาไปไปโทรหาแม่ม่าอยู่แม่ม่ากินแกงก็ไม่อยู่ไรบ่มัน อืมบอกแม่ม่าอยู่แม่ม่า มากินแกงเอาไหม
อืม
อืมแม่ม่าเอ้ยมาดิน้ำลูกแน่
ไปป้า
สิไปเทพแล้วนั่นค่ะ
อุ้มไปใช้
บอกแม่ม่านะแม่
บอกแม่มามาอุ้มนะ
แม่ม่ามาอุ้มลูกแน่ค่ะ
อุ้มนะ
แม่สิไปเทพป้าล่ะแล้วบ่จ้ะ บอกนะแม่บอกแล้วนะแม่
จะผักสวดนี่ ยัง ยัง หึ หึ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
จะว่าแม่มามึงเต้นบงจะว่า นอนยังดื่มตื่นขึ้นมาจักเนาะวะ ห่อนดีๆมึง
ฮ้อนไปแล้วเที่ยวเลย
มาพี่เด้อ เอ้ยพาไปใส่ เอ้ยพาเอารถหล่าไปใส่ เฮ้ยบ่เอาเกิบแม่นะ นี่นะรถหล่าเนี่ย อืม มาได้ไหม ได้พอเจ้าหาได้แปลงสีพันนะมาแม่เอาไปไว้แล้วมา ท่านสีผู้บ่ อยู่ใส่เล็บบัน ป้าเป็นใส่เล็บบัน บ่เห็นนะ
ปวดขา
แบกสายโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณขอบคุณหลายๆปลาลุงเอ้ยที่เข้ามารับชมเด้อ
ดีแล้วจะลื่นฉลาดนี่
โดยที่ว่า กดขามโฆษณาเด้อมันพอดีเลย
พอดีงามลูกพอดีงาม
ทุจ้ากันลูกทุจ้ากัน
สบายดีแล้วลูก
อ้าจะไปเอาแปรงสีพันไปแปรงตีน
ทุจ้ากันทุจ้าบ่ทูมันบ่แม่นนะทูลูกนี่ทูแขว
มาแม่ไหวมะแม่ไหวมะแม่พอมะ มา
แม่พอบุญเออทูแขวเนี่ยลูก ทูแขวแล้วไปทูกิน
เป็นมักแปรงแขว โอเคไปแล้วปลาลุง